สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Camping Free Time นะครับ ว่างแล้วค่อยแคมป์นะครับ วันนี้เราก็ว่างแล้วนะครับ เรา ได้มีเวลาออกมา เที่ยวนะครับ ที่เราเลือกออกมา ตอน เช้าตรู่นะครับ ตอนเช้ามืด เรา จะไปที่ไร่รวยรินนะครับ วังน้ำเขียว มันก็ที่จริงแล้วมันก็ไม่ไกลนะครับ จากขอนแก่น ก็ใช้เวลาไม่นาน แต่เราเลือกเดินทาง ตอนเช้ามืดนี้ เราก็จะถึงตอนเราก็จะไปถึงที่นั่นช่วงเช้าๆนะครับ เราจะได้มีเวลาเที่ยวครับเต็มที่แล้วก็ มีเวลาพักผ่อน ได้เต็มที่นะครับ ที่ไร่รวยรินนั้นเราก็เคยไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ก็ตอนนั้นก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ ตอนนั้นก็จะเป็นดินทรายยังไม่ปูหญ้า ที่เราตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ถึงไงแล้วอัปเดตเราจะอัปเดตให้ดูนะครับ น่าจะถึงโคราชก็ เช้าพอดีนะครับ โอเคครับ
งานจันเจ้าในฐานะผู้สาวเขาสิหอบเราไปร่วมงานกินดองแบบสังขารกับหัวใจ
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศ เริ่มเย็นแล้วนะครับ หนาวมากนะครับตอนนี้ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้วนะครับ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับ บรรยากาศ อันนี้ก็มีคนมาเยอะอยู่นะครับ มาเพิ่ม เต็มลานนะครับ ลานด้านล่าง เริ่มหนาวแล้วครับ ที่ไร่รวยรินนะฮะ ดูครับ แล้วเราจะพาเดินมาดูบรรยากาศด้านล่างกันอีกทีนะครับ ด้านล่างบรรยากาศสวยมากนะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำลาน อีกนะครับ เป็นโซนด้านล่าง แต่น่าจะยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเรามา ทำกับข้าว กินกันตอนเย็นนะครับ เป็นย่างหมูส้มตำ ก็ไก่ย่างนะครับ ดูบรรยากาศอีกรอบนะ อันนี้เราจะย่างหมูนะครับ ย่างหมูแล้วก็ ตำบักแตงนะครับตำบักแตง ตอนนี้เราเอามาโคกมาด้วยนะครับ อันนี้โคกครับ อันนี้เราเอาโคกมาตำบักแตงด้วยนะครับ จะเป็นย่างหมูนะครับ อันนี้เป็นปิ้งไก่ไก่ตลาดนะครับ ไก่ตลาด เป็น บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ก็จะ ทำอาหารกินกันนะครับ อันนี้ก็ตำบักแตงเสร็จแล้วนะครับ เป็นตำบักแตงนะครับ
ตำแตงค่ะ ไม่ใช่ตำบักแตง
ตำบักแตง นี่นะครับอาหารอีสานนะครับ ก็จะมี ปิ้งไก่ตลาดนะครับ แล้วก็หมูย่าง ก็ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ วันนี้เราเอาโค้กมาด้วยนะครับ เราเอาโค้ก โค้กมาตำ มาตำบักแตงนะครับ อันนี้ก็สากนะครับ ตำบักแตงนะครับ ท่านี้ก็จะเป็นย่างหมูนะครับ ครับ ถ้า ไปไหนมาไหนมีโค้กไม่อดตายนะครับ ไม่หิวน้ำเลยนะครับ มีโค้ก